สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนอ่านสระอาและสะกดสระอานะคะ นักเรียนฟังคุณครูอ่านนะคะ แล้วก็อ่านตามได้ค่ะ แล้วก็ฝึกให้เก่งนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ งา งอ อางา อีกรอบนะคะ งา งอ อางา คำที่สองนะคะ นา นอ อา นา อีกรอบนะคะ นา นอ อา นา คำที่สามนะคะ ลา ลอ อา ลา ลา ลอ อา ลา คำที่สี่ กา กอ อา กา กา กอ อา กา คำที่ห้า ขา ขอ อา ขา ขา ขอ อา ขา คำที่หก ชา ชอ อา ชา ชา ชอ อา ชา คำที่เจ็ด ดา ดอ อา ดา ดา ดอ อา ดา คำที่แปดนะคะ ตา ตอ อา ตา ตา ตอ อา ตา คำที่เก้า ผา ผอ อา ผา ผา ผอ อา ผา คำที่10 ฮา ฮอ อา ฮา ฮา ฮอ อา ฮา อันนี้คือคำที่เราอ่านนะคะ คำว่านา คำว่างา นา ลา กา ขา ชา ดา ตา ผา หา อันนี้คือคำศัพท์ที่เรามีนะคะ แล้วเวลาที่อยู่ข้างหลังหมายความว่า งา สะกดว่างอ อางา แบบนี้นะคะ เราจะอ่านอีกรอบนึงนะคะ งา งอ อางา งา งอ อางา นา นอ อา นา นา นอ อา นา ลา ลอ อา ลา กา กอ อา กา กา กอ อา กา ขา ขอ อา ขา ขา ขอ อา ขา ชา ชอ อา ชา ชา ชอ อา ชา ดา ดอ อา ดา ดา ดอ อา ดา ตา ตอ อา ตา ตา ตอ อา ตา ผา ผอ อา ผา ผา ผอ อา ผา ฮา ฮอ อา ฮา ฮา ฮอ อา ฮา อ่านและสะกดแบบนี้นะคะ ให้เราไปฝึกอ่านนะคะ วันนี้ครูก็มีสอนเรื่องของสระอาเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ